สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีชาวอสมทุกๆท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ อนุทินชาญวีรกุลนะคะ เขาก็ชี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ค่าตอบแทนพิเศษทยอยเข้าบัญชีอสมนะคะ อนุทินชาญวีรกุล รมวสาธารณสุขเผย ผลักดันค่าตอบแทนพิเศษ สามพันห้าร้อย บาท ทยอยโอนเข้าบัญชีอสมยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะ วันที่ หก นะคะ ก็คือเมื่อวานนี้เองนะคะ วันที่ หก กันยายน หกสาม นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็พร้อมด้วยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ ผู้บริหารส่วนราชการเจ้าหน้าที่อสมและประชาชนได้เข้าร่วมส่งมอบพื้นที่จากกรมทางหลวงระนองนะคะ ให้โรงพยาบาลระนองที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา หลังจากนั้นได้เดินทางตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลระนองนะคะ นายอนุทินก็กล่าวนะคะ กล่าวว่าจากการที่ประเทศ เมียนมานะคะ พบการระบาดของโควิด สิบเก้า ย่อมสร้างความน่ากลัวและกังวลใจให้กับชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชาวจังหวัดระนองนะคะ ที่มีพื้นที่จังหวัดติดต่อกับเมียนมาเป็นทางยาวการลงพื้นที่มาครั้งนี้ก็เพื่อมาดูความพร้อมในการรับมือภาวะ โรคระบาดนะคะ หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันจะต้องจัดการอย่างไรนะคะ อย่างไรก็ตามที่ผ่านมานะคะ กระทรวงสาธารณสุขก็ได้เตรียมความพร้อมมาอย่างต่อเนื่อง เชื่อว่ามีความสามารถในการกำจัดนะคะ ในการจัดการปัญหานะคะ ที่ลุกลามบานปลายนะคะสิ่งที่น่าชื่นชมคือพ่อแม่พี่น้องนะคะ คนไทยตั้งแต่ยังตั้งกัดอยู่เสมอนะคะ ใส่หน้ากากหมั่นล้างมือถือเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดนะคะ ในยามนี้เลยนะคะ คือหน้ากากกับล้างมือนะคะ ส่วนใครที่ตกกาดนะคะ ก็ขอให้กลับมาตั้งกาดสูงนะคะ เพราะโรคระบาดประมาณกันไม่ได้นะคะ การป้องกันตัวมิได้เพื่อนะคะไม่ได้เพื่อเพียงจะป้องกันโรคแค่นั้นนะคะ แต่ยังช่วยป้องกันโรคในระบบทางเดินหายใจอื่นๆด้วยนะคะ ผลที่ตามมาก็คือคนไทยสุขภาพแข็งแรง และรัฐบาลยังประหยัดงบประมาณนะคะ ในการรักษาเป็นจำนวนเงินมหาศาลนะคะ นายอนุทินกล่าวต่อนะคะ สำหรับพี่น้องอสมที่ทำงานหนักมาตลอดนะคะ หลายปีหลายเดือนนะคะ เสียสละทั้งเวลาทั้งทรัพย์นะคะในการควบคุมโรคครั้งนี้นะคะเป็นกำลังสำคัญของประเทศไทยมาเสมอนะคะภาครัฐเห็นความสำคัญนะคะและได้ผลักดันค่าตอบแทนพิเศษเป็นของขวัญนนะคะเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานนะคะของอสมนะคะโดยวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกสาม ก็จะมีการจัดนะคะทยอยโอนนะคะโอนค่าตอบแทนพิเศษเข้าบัญชีของอสมเบ็ดเสร็จรวมเป็นเงิน สามพันห้าร้อย บาทนะคะซึ่งในอนาคตหากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังดำเนินต่อไปก็การช่วยเหลือเพิ่มเติมก็จะมีมาอย่างแน่นอน
ก็สรุปแล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด
กันยายนนะคะเบ็ดเสร็จรวม สามพันห้าร้อย บาทนะคะก็คงทยอยโอนเข้าบัญชีของอสมอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้ทุกท่านอสมก็รอนิดนึงนะคะไหนๆก็รอมานานแล้วเนาะก็ต้องรอนิดนึงนะคะก็ขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารนะคะช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ